ใครที่ต้องการซิล BL นะครับหรือเป็นซิล rare ระดับขั้นเทพที่จะหาไม่ได้เลยนะครับวันนี้ดุคคิมสันโหมดปกติเนี่ยถ้ากด 3,000 ใบได้เนี่ยดิจิมอนคู่หูบนหัวเราได้นะเป็นดิจิมอนระดับ rare แต่ว่าเป็นซิล BL ซิลบล็อกความเสียหายนะครับ JesshopTopup นะครับเขาเปิดขายซิลดุคคิมสันเนี่ย1,000 ใบ700 บาท 3,000 ใบ 2,000 บาทเท่านั้นเองออเดอร์กันได้เลยนะครับก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าคิมสันเนี่ยเวลาขึ้นไหลแล้วมันจะเป็นยังไงสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาหาวัตถุดิบฟิวชั่นกันจาก dungeon ที่มันได้วัตถุดิบเยอะมากๆในวันอาทิตย์นะครับซึ่ง dungeon นั้นก็คือดันกันคูมอนนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะได้เท่าไหร่นะโดยตอนนี้เนี่ยผมมีตั๋วถึง200ตั๋วด้วยกันนะครับซึ่งจะลงให้หมดเลยไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานเท่าไหร่นะ อะไรครับเราก็มาถึงรอบสุดท้ายของดันกันคูแล้วนะบัตรผมหมดแล้วนะผมลงไป200กว่าใบนะครับโอ้ยคือประมาณ1ชั่วโมงได้นะครับคือลงกันตาแฉะกันไปเลยนะครับแต่ว่าในที่สุดก็จะสำเร็จแล้วนะ เป็นการถลุงบัตรที่เก็บมาทั้งหมดนะครับ ให้จบภายในวันเดียววันอาทิตย์นี่แหละ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดนะครับจะได้อะไรบ้างนะครับเห็นไหมครับบัตรหมดแล้ว บอกทุกคนก่อนเลยว่า patch นี้ของเซิร์ฟไทยเนี่ยเป็น patch ที่มีระบบฟิวชั่นหรือระบบ Convergence แล้วก็ Digital Door เข้ามานะครับเป็นระบบที่จะเปลี่ยนร่างปลดให้มีเป็น ไอเทมวิวัฒนาการแทนนะครับแล้วก็สามารถฟิวชั่นหาได้ลุ้นสุ่มกันนะครับบางตัวที่เป็นตัวใหม่ๆเราก็ต้องไปหาไอเทมนะครับฉะนั้นจะเป็นอุปสรรคอย่างมากเลยที่เวลาคนเล่นใหม่เข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะไม่มีไอเทมไว้สำหรับ ปลดนะครับทีนี้มันก็เลยเกิดปรากฏการณ์ที่ว่าเราจะต้องไปเอาไอเทมต่างๆนะครับ มาฟิวชั่นเองแล้วก็มาขายอย่างเช่นไอเทมต่างๆของอันนี้เนี่ยเป็นไอเทมของเบลซูเบมอนเองนะครับคือร่าง4เนี่ยก็จะเกิดเป็น ธุรกิจการขายของเกิดขึ้นครับเห็นไหมครับก็จะมีร่าง4ของแต่ละตัวเกิดขึ้นเลยซึ่งทุกคนสามารถฟิวชั่นออกมาได้นะครับวันนี้ผมไปดูมาแล้วนะครับวันอาทิตย์ดันกันคูเป็นดันที่เราจะหาฟิวชั่นได้ง่ายแล้วก็เยอะมากๆนะครับเรียกได้ว่าน่าจะเยอะที่สุดเลยก็ว่าได้เดี๋ยวไปดูกันว่าสิ่งที่เราทำมาจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ จะได้เท่าไหร่กันนะครับนี่คือ ผลพลอยได้นะ ดันกันคูมอนน่ะเขาจะแบ่งเป็น2กล่องนะครับกล่องหนึ่งเป็นกล่องประจำวันที่ลงวันนั้นจะได้เลยเช่นวันอาทิตย์ก็จะได้กล่องความเป็นไปได้ในการต่อต้านนะครับเปิดออกมาจะได้ตัว X ซึ่งในนี้แหละจะเป็นที่เอาไว้หาวัตถุดิบ ฟิวชั่นแล้วก็ที่ปลดกันเยอะๆนะครับเราจะมาหาอันนี้แต่อีกกล่องนึงนี่เป็นกล่องรวมของทุกๆวันซึ่งสามารถสุ่มได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นโจเกตชิปดิจิออล่า backup disc บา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 นะครับก็อันนี้ก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับแต่เราจะมาปลดอันนี้ก่อนนะครับก็ลองเปิดดูเรื่อยๆนะ ว่าจะได้ร่าง X ทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับปึ๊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 บ471นะครับเดี๋ยวมาเปิดกล่องนี้ก็จะเจออีกนะครับแต่ว่ากล่องนี้มันใช้เวลานานนิดนึงเห็นไหม คือกะว่ากล่องเนี้ยผมจะเก็บไว้ยาวๆแล้วกันเผื่อ อะไรขาดๆเหลือๆก็มากดเอานะครับ471นะครับเดี๋ยวเราจะต้องมาสแกนพร้อมแล้วนะครับเรามาสแกนกันเลยนะครับ ปึ๊บเอา20อันแรกก่อนนะครับไปปึ๊บ skip เลยปึ๊บ ก็จะได้ร่างอะไรต่างๆนะครับซึ่งร่างต่างๆเนี่ยมันจะมีวัตถุดิบในการฟิวชั่นได้นะผมให้ทุกคนลอง test ดูว่า อันที่ฟิวชั่นได้คือตัวอะไรอันที่ฟิวชั่นได้ก็จะเป็นนี่ ของอันฟามอนร่าง4ได้แน่นอนนะครับ ระดับมันถึงหรือจะเป็นแกนดาคูมอนก็จะได้แน่นอนหรือจะเป็นสูงสุดของเดดเอ็กมอนก็ได้แน่นอนแต่ปัจจุบัน AX ยังไม่ได้นะครับก็ลองไล่ไปเรื่อยๆดูส่วนถ้าได้ AX ก็เก็บไว้ก่อนเนี่ยเผื่อมันปรับมานะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราก็ไปต่อที่50ชิ้นต่อไปนะครับไป skip ปึ๊บAX ไม่ออกนะครับไปต่อนะครับ50ชิ้นต่อไป ปึ๊บ AX ไม่ออกนะครับโอ้โห ไปต่อนะครับปึ๊บ AX ไม่ออกอีกแล้วนะครับมาไล่เลย เฮ้ย AX ไม่เฮ้ย AX ออกมาอันนึง เนี่ยออกมาอันนึงแล้วนะครับไปต่อนะครับ ไม่ออก AX ไม่ออกนะครับโอ้โห ไปต่อ AX ไม่ออกอีกแล้วนะครับไปต่อครับ AX ไม่ออกอีกแล้วนะครับไปต่อนะครับ skip AX ออกมาอีกหนึ่งอันแล้วนะครับได้มาแล้วอีกหนึ่งอันอันสุดท้ายแล้วนะAX ไม่ออกนะครับได้มาแค่2อันนะครับโอ้โหเกลือสุดๆเลยนะครับเกลือสุดๆเลยทีนี้นะครับเราก็จะเอาวัตถุดิบในการรวมร่างนะครับไปใส่ในช่องนี้ให้หมดเลยนะครับ ทีนี้เด้งไปหมดเลยกระเป๋าโล่งแล้วมีเต็มไปหมดเลยไม่เป็นไร เรามาฟิวชั่นกันเพื่อลุ้นวัตถุดิบในการฟิวชั่นต่อไปนะครับนี่วัตถุดิบมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วเราจะเริ่มที่ระดับ A บวกเลยเห็นไหมครับว่า A บวกจะดันกันคูได้มาเยอะมากนะครับ S บวกก็มี A บวกเราลงทะเบียนไปเลยนะครับนี่โอ้โห ลงไปได้เยอะมากนะครับเรามาฟิวชั่นกัน1 2เดี๋ยวขอดูก่อน A บวกเนี่ยมันจะมีโอกาสได้พวก burst ต่างๆนะรวมถึงถ้าเป็น burst ดีๆก็จะเป็นเนี่ยโซดอมของแวมเนี้ย ดีนะเดี๋ยวเราลองดูว่าส่วนอันอื่นที่ได้มาสามารถเอาไปขายได้หมดเลยนะครับเพราะว่าทุกคนน่ะน่าบางร่างเนี่ยยังต้องกำลังหาอยู่ด้วยซ้ำนะครับล้อมรวมโอ้ได้มา10กี่อันเนี่ย10อันนะครับ ปึ๊บ มีช็อตนะครับ โอ้ยตัวอะไรอ่ะ Guardian of the East คือตัวอะไรอ่ะจินลอน นะครับมีของจินลอนแล้วก็ Shadow Wing ส่วนอันอื่นก็ เป็นร่างธรรมดาทั่วไปนะครับปึ๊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 บอ่ะไปต่อนะมีตัวอะไรที่เรารู้สึกว่าถ้าเรารู้สึกว่า ตัวไหนมันน่าจะขายได้หรือมันมีร่างต่อก็เอาไปขายก็ได้ แต่ถ้ามันไม่มีเอาไปฟิลต่อเลยนะครับอย่างผมคิดว่าตัวอย่างอะไรพวกนี้น่าจะไม่ได้มีใครต้องการมากนะครับ ผมก็ไปต่อนะปึ๊บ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  ครบยังอ่ะได้แค่นี้เก็บวอลเกไว้อันนึงนะครับหลอมรวมได้อีก2อัน อ๋อแบ็กวอลเกมอนนะครับโอ้โหอันนี้ถือว่าเกลือเลยเกลือเลย เก็บไว้ก่อนแล้วกันไปที่ระดับ S แล้วกัน S S โอ้โห S นี่เยอะเลย ลงทะเบียนให้หมดนะครับได้มา3อันนะครับมาหลอมรวม ปึ๊บ ได้ของรีเวียมอนนะครับแล้วก็ลูเจ เนี่ยลูเจธรรมดาลูเจธรรมดานะครับ เราไปที่ S ยังได้อยู่นะครับผมว่า S ยังได้อยู่นะ ปึ๊บอ่ะอันเดียวก็พอปั๊บ ปึ๊บเอ้ยตัวอะไรอ่ะ เดมอนอ๋อของเดมอนนะครับ7 บาทก็ไม่ดีเท่าไหร่นะอ่ะไปที่ระดับต่อไปกันเลยนะครับ S บวกนะครับนาฬิกาปลุกอันฟามอนธรรมดาเนี่ยฟิลได้แล้วนะครับเอาไปเลย3อันเนี้ยป้าบ เฮ้ยไกโอ ว้าว ไกโอ X อันนี้ผมก็ยังไม่มีเดี๋ยวปลดเลยโอ้โห ของดีนะครับของดีแต่จริงๆก็ไม่ได้หายากหรอกแต่ว่า เราไม่ต้องซื้อไงไกโอ S นะครับเก็บเลย ไปต่อล่าง S หมดแล้วผมเก็บไกโอไว้ขายอันนึงแล้วก็ S S S บวกจริงๆ S บวกมันได้อันนึงพอดีปุ๊บอ่ะผมเก็บไกโออันนึงจริงๆก็ได้นะ S บวก เฮ้ยจริงๆเมกิก็ขายได้นะเนี่ยผมว่า S บวกก็ดีเลยเดี๋ยวมันมีอีกระดับหนึ่งนะครับระดับสูงที่สุดก็คือ 2S นะครับนี่ครบพอดี นี่ 2S เนี่ยจะได้ระดับสูงสุดรองจาก AVX ในดันกันคูนะเราไปลงมาเรียบร้อยปุ๊บ ขอให้ได้ดีๆด้วยเถอะ เฮ้ย ครบเซตเลยนะ Will of God และคาถานักพจน์สำหรับมิโกะ โอ้โหครบในจุดเดียวมิโกะเลย เนี่ย ให้ขายให้มิโกะเลยแล้วรู้สึกว่าอันนี้แพงมากเลยนะ Will of God กับ เบิร์ดกับคาถานักพจน์เนี่ยโอ้ยราคาแรงเอาเรื่องเลยครับรวมผมโอ้โหผมมีซาคุยามอนชินด้วยเนี่ยเอาไปครบเซตเลยมีทั้งคาถานักพจน์ Will of God แล้วก็ซาคุยามอนชินเอาไปเลยรับจบ3ตัวครบมิโกะ ได้แน่นอนเนี่ยนี่ก็เป็นการ หารายได้อีกทีนึงหรือก็หาที่ปลดต่างๆด้วยนะครับโดยจากดันกันคูนี่แหละถ้าเพื่อนๆได้ของรางวัลมาเพื่อนๆก็เอามาตั้งร้านแบบนี้ได้นะครับเดี๋ยวนี้ครับเราก็ไปที่การจัดการฝากขายด้านล่าง ส่วนไอ้ที่ปลดต่างๆเราก็ลากมาขายได้นะปึ๊บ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  นี่ครับนี่ครับ อ๋อนี่ก่อน อ่ะอันไหนเรารู้สึกว่าเราอยากขายเราก็ แยกมาไว้นะครับเช่นเมกิเนี่ย Digital Hazard น่าจะขายได้นะครับ ไอตัวเมื่อกี้ที่เราคาถานักพจน์คาถานักพจน์ก็ขายได้นะครับคาถานักพจน์ก็ขายได้ นี่คาถานักพจน์ครบเซตเลย ว่าแต่ร่าง X อื่นๆเนี่ยเสียดายที่ว่ามันไม่สามารถฟิวชั่นได้เนี่ยต้องเก็บไว้เต็มเลยเสียดายเนี่ย มันระดับมันไม่ถึงไง ตัวที่ระดับถึงอ่ะมันก็คือเป็นแค่อัลฟามอนกับบางตัวเท่านั้นเองอ่ะไกโอเอามาได้นะไกโอนี่ก็คือเดี๋ยวเราจะมาตั้งขายกันวิธีการตั้งขายก็คือเช็คราคาก่อนอย่างเช่น Will of God เนี่ย Will of God เนี่ย Will of God ชื่ออะไรอ่ะ Will ราคาประมาณนี้เลยนะ Will of God นะครับเราก็ตั้งไปเลยนะครับเราก็ตั้งไปเลยประมาณที่เราคิดว่าเราจะตั้งได้เนี่ยอ่ะประมาณ75ทีแล้วกันนะครับ Will of God 75ทีอ่ะจำไว้นะครับต่อไปนะครับเรามาดูที่ คาถานักพจน์เนี่ยคาถานักพจน์ ไอตัวนั้นอยู่ไหนเนี่ย คาถานักพจน์นะครับประมาณ35ทีอ่ะเราจำไว้ไอ้นั่น75ทีไอ้นี่35ทีนะครับต่อไปจะเป็นอันนี้นะครับชื่ออะไรเนี่ย Digital Hazard ครับ Digital Hazard นะครับประมาณ10ทีเท่านั้นเองโอเคนะครับสุดท้ายไกโอนะครับไกโอไกโอไกโอ ไกโอ ประมาณ30ทีอ่ะฉะนั้นผมก็ตั้งขายเลยนะครับก็ถือว่าเป็นรายได้ของเราอีกทีนึงนะครับผมคิดว่าน่าจะมีคนอยากจะได้เหมือนกันนะปึ๊บปึ๊บ เอานี้ก่อนเลยผมเห็นแล้ว เวลาตั้งขายก็ตั้งดีๆนะครับคิดราคาดีๆไม่งั้นเราจะเอาคืนไม่ได้นะเพราะมันมีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับต้องให้หมดเวลาก่อนถึงจะเอาคืนได้นะครับผมก็ตั้งไว้75ทีแล้วกัน Will of God นะครับอ่ะคาถานักพจน์ผมเห็นแล้วประมาณ30ทีนะครับก็อ่ะประมาณ30ทีนะปึ๊บ ตั้งไว้ limit ไว้1วันละกันอันนี้ก็ประมาณ30ทีเหมือนกันนะครับอ่ะผมตั้งไว้35แล้วกัน นะครับ ปึ๊บ เพราะว่าคนซื้อเนี่ยเขาจะไม่รู้หรอกว่าซื้อร้านใครเพราะว่าซื้อจากราคาที่เขาได้นะครับอันนี้ก็ประมาณ10ทีนะครับ10ทีอ่ะ ก็ถือว่าเราตั้งขายเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เราก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับนักสืบ Shinee มิโกะ มานักสืบ Shiny มิโกะนะครับตรวจสอบปุ๊บตั้งได้เรียบร้อยนะครับโอเคเดี๋ยวเวลามันดำเนินต่อไปเดี๋ยวมันจะวางให้เองนี่ก็เป็นการหาที่ปลดมาปลดนะครับสำหรับ ร่างวิวัฒนาการต่างๆใน patch นี้นะมันมีอีกหลายอย่างเลยปัญหาไม่ใช่ปัญหาสิมันเป็นโอกาสสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมาเล่นใน patch นี้มากๆเพราะว่าของทุกอย่างมัน หา ได้มากเลยโดยเฉพาะที่ปลดร่างต่างๆเนี่ยจากที่มันเคยแพงมันถูกมากนะครับมันถูกมากไม่ว่าจะเป็นตัวต่างๆในนี้เพื่อนๆเช็คเลย 3S บวก ที่มีโอกาสได้เนี่ยไล่มาเลยเนี่ยตั้งแต่ AOA OX Darknet X7 Susa Seed หรือแม้กระทั่งเป็น U ซาตานชิน Cross Up อะไรพวกนี้เนี่ยหาได้แบบ ไม่แพงเลยยิ่ง 3S เนี่ยราคาแบบว่า30-40 ทีเท่านั้นเองเบลชินเบลเฟดุกชินเนี่ยมันควรจะแบบเฮ้ยแผ่นนี้มันดีหลังจากนี้มันก็จะหาได้ง่ายๆแล้วจากการที่เราสามารถเอามาฟิวชั่นได้แบบนี้นะแต่ ไอ้ที่เราลงดันกันคูเมื่อกี้เนี่ยเราก็ฟิวชั่นได้แค่ระดับ S กับ 2S เนี่ยประมาณนี้ก็สุดๆแล้วเนี่ยจนกว่า AOX ของเรามันจะปรับให้ฟิวชั่นได้ครับเนี่ยถ้า AOX ของเราเนี่ยมันปรับให้ฟิวชั่นได้เมื่อไหร่นะ เราก็จะมีตัวที่ระดับสูงขึ้นนะครับซึ่งทีมงานเขากำลังพิจารณากันอยู่นะครับเอาล่ะวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคอนเทนต์การ หาร่างวิวัฒนาการนะครับสวัสดีครับ